นู่น
โอ้ยเป็นไงล่ะ
โอ้โหไปพี่ทอม มานไป
เอาถึงเอาถึง
นี่ครับปลาใหญ่นะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ไป
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ทำอะไรวะ อ่อนแรงไปหน่อย ได้ได้ตะเพียนตะเพียนเลย ไม่ได้เอานี่มาใส่ป่ะเอา
เต้ยทำอีกทีเด้เต้ย ทำอีกทีเด้
ทำอีกที
เมื่อกี้พี่หวานไม่ลง
โอ้ใส่สวยด้วยตะเพียนตะเพียนแดงแดง เออนี่หวานของคุณเต้ยเนี่ยเมื่อกี้มันเกยไปข้างบนนู่น ตะเพียนหางแดงมันจะชอบน้ำไหลๆอย่างเงี้ยแหละ ใสสวยด้วย นี่มีคุณเต้ยดิ้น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 โอ้ย
นั่นไง โอ้โห โอ้ย ใช่ไหม เฮ้ยใช่ใช่ตัวนึงตัวนึง
ได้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 เว้ยได้เว้ยเออคุณเต้ยยังได้คนละตัว
ได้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 คนละตัว
เอาละเดี๋ยวผมไป เอาที่ใส่ก่อนกระชังก่อน ข้างหน้านู่นคุณทอม
Okay.
นั่นแหละหวานพอดีเลย
ระวังหินนะข้างหน้า เห็นนะ
มา
เห็นนะรีบดึงเลยนะ เห็นนะ
เออเป็นเกล็ดด้วย
เล่นน้ำก็ไม่บอก
อืมนะตัวอย่างงั้นตูดแช่น้ำไปแล้ว เอาละครับผมช็อตนี้ก็ถือว่าเป็นช็อตสำคัญนะครับผม ระหว่างปลาปลาพยูนตัวผู้ลงน้ำครับผม <laughs> เสนอการแสดงครับ
ตกลงติดอะไร
เออ เขาว่าไงปลาปลาอยู่กับตอนั่นแหละ
ฮึบ เฮ้ยรับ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 
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม
บอกให้ดึงเลย อยากเล่นนะ
นี่ครับผม
แล้วแว่นไม่กลัวหลุดเลยเหรอ
Okay.
Action
ว้าว
โอ้โหครับหวานสองฝั่งครับ
แม่มันจังหอมฉุย
นี่ครับสองตัวครับผม มีปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลากระแยง
ฮะ
ปลากรดปลากรดไม่ใช่ปลากระแยงนี่ปลากรดนะปลากรดน้อย ปลากรดน้อยกับ ปลาตะเพียนนะฮะสองแต้ม
ได้ไหม
ได้ครับผม
อ่าได้ปลากดน้อยกับปลาตะเพียนฮะ
มาเพื่อน้ำแล้ว
เก็บเล่นประสบน้อยไป
โอ้ยนี่นี่ปลากระแยงนี่หว่า
มันร้อนไม่ร้อนดูดิ ลงน้ำแล้ว
อ๋อ โอเค โอ้โหตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย นี่นี่เราเจอแบ็คทิกแล้ววันนี้ครับผม
เฮ้ยเกือบปล่อยทิ้ง
นี่นี่
จะปล่อยปลาแล้ว
ก็ปล่อยปลาทิ้งไปแล้ว สักครู่สักครู่
โอ้เขาชั่วหน่อย
ไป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  เอาอีกแล้ว อย่างเงี้ยเรามาดูปลาใหญ่ฮะวันนี้ช็อตนี้เกือบจะปล่อยปลาทิ้งครับ ก็มองไม่เห็นปลาเอาขึ้นมาแล้ว เพิ่งมาเห็นฮะ อันนี้ปลาตะโกกครับปลาตะโกกใหญ่
บอกให้สวยครับ
ปลาตะโกก ไซส์สวยฮะไซส์สวย ไซส์นี้เราก็ตามหาเป็นควัก โชว์หน่อยโชว์หน่อยอืมเป็นไงล่ะ สวย
ปุ้มปุ้ยเลยนะ
Okay.
นี่ฮะ
ไปไปดีกว่า
นี่
ดีกว่าแห้ว
เออ
นี่ครับผม
กลับมาเดิม
เราก็มา
จับหัว
หว่านปลากระดีครับวันนี้ณโคกหนองนาฮะ
จับจับงี้จับหัวตึงจับแผลตึงเออจับแผลตึงนี่นั่นแหละจับแผลตึง
กระดีไซส์สวยๆฮะ
เออนั่นแหละ
เอาไปทอดครับผม
ขาขาก็มี
ทอดกรอบต้องเข้าแล้ว ดีนะเอาเหียเล็กมาด้วย
ดี นี่ อ่ะอย่างนี้ จับ
แล้วขับรถไปทำไมตั้งตั้งนู่นนะทำไมไม่ไหว
อืม
แต่เดียว
เหลืออีกสองเหลืออีกสอง หรือจะค้างไว้งั้นนะนะทำเชื้อหัวเชื้อเหรอ
ไหน
อ่าสองอ่ะสองตัวน่ะ หรือว่าทำหัวเชื้อ
ไหนวะ เออตัว อ่ะเอาต่อครับ
โอเคครับผม
ไปเก็บปลานะครับไป
เราก็เริ่มช็อตสองเลยฮะ เป็นมุมมุมไหน
หาปลาใหญ่ไม่ได้แล้วนะ
เราไปคลองใหญ่แต่ปลาใหญ่เราไม่มีตัวเลยครับผม
โอ้หวานยาวอีก
เราก็ต้องมา ตามคลองเล็กฮะตามแหล่งพักน้ำเข้านานะ โคกหนองนาของเรานะฮะ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เยอะอะไรแต่ก็ก็ได้ตัวอยู่ฮะ
นี่เราเราหวานปลากระดี อ่า อ่าในเคิร์กเขาเรียกว่าอะไรนะในหมายใหญ่มันไม่โดนอ่ะ
หมายคลองหมายคลองใหญ่ไม่มีตัวครับ เวิ้งว้างมากครับผม ได้ไม่ได้ไม่เยอะครับคลองใหญ่ได้แค่ไม่กี่ตัว เราต้องมาพึ่งพาหนองอีเกิ้งเขาฮะ
หอยเกิ้ง
หนองอีเกิ้งของเรา นี่ฮะ หว่านแค่จุดสองจุดนะฮะ จะเต็มถุงอยู่แล้วครับผมปั่นหนึ่งเดียวไปนู่นน่ะได้ป่ะ จุดนั่นแหละ นั่นแหละ
มันใช้เหมือนจับวางเลยเหรอพี่
นั่นเราเหมือนเราเห็นปลาใหญ่แล้ว
มาเลยพี่
โอ้โหปลาขอนนะ นะ
ดูไม่กี่ตัวเอง
ติดกอหญ้า
ใช่
คุณเต้ยมาตามเก็บนะฮะ พ่อพ่อบ้าน
โย่ประมาณเนาะ
แน่พ่อบ้านเต้ยเก็บเก็บปลานะครับผมตอนนี้ มาดูคนทอมอีกสักช็อตนึงฮะ นี่ครับผม
เราไม่ได้เอาปลาอะไรนะ เอาปลากระดี
เราก็ยังได้อยู่ครับปลากระดีฮะ ได้ทุกไม้ฮะได้ทุกช็อตครับผม
เต่าด้วย
สำหรับปลากระดีนะฮะ มีตัวให้เราได้เก็บกันอยู่นะครับ น้ำหมายเขาเรียกว่าไม้ไอ้โครกหนองนาฮะ
ปลาขาวก็มีอีก
มีมีปลาขาวมาตัวนึงปลาขาว
นึกว่าได้เต่า ปลาขาวไม่เอา ไม่ใช่กระดี นี่ โคกหนองนา
ฝั่งนี้ไม่มีตัวครับ มีแถบโน้น แถบนี้มีแต่อยู่ในพงหญ้าฮะ ไม่หวานไม่ได้นะครับผม
ผมไม่อยากจะขึ้นอีกเลย
มันยั่วเรามันยั่วเรา ก็เด็กมันยั่วเรื่อมตัวไปหน่อยอะ
กลับไปแล้ว
นั่นครับผม ลุ้นไงฮะ เราจะได้สลิดเพิ่มเติมไหม แต่รู้สึกก็จะไม่ได้นะฮะ
ตอนนี้ครับสภาพแต่ละคนนะครับ วันนี้เราไปกี่ร้อยโลนะ
น้ำมันเวฟร้อยยี่ห้าผมผมเติมน้ำมันไปครึ่งถัง ตอนนี้กระพริบแล้วครับจะหมดแล้ว น้ำมันเวฟร้อยยี่ห้าผมผมเติมน้ำมันไปครึ่งถัง ตอนนี้กระพริบแล้วครับจะหมดแล้ว
กับระยะทางที่วิ่ง
สองร้อยโลไปกลับ
วิ่งไปวิ่งมาเผลอๆปุ๊บไปถึงโดนนครนายก โอ้ยเกินไปวะนะ จะไปหาปลาใหญ่วะงั้น
ได้กี่ตัวปลาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพามาดู
มา ขอดูปลาใหญ่หน่อย
โอเคครับ นี่นี่ปลาใหญ่อาจารย์ทอมนะอันนี้คัดไซส์ทั้งนั้นเลยนะนี่ คัดไซส์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ โอ้
คัดไซทั้งนั้นเลยนะนี่
มีปลาดุกนาด้วยครับส่วนมากก็จะเป็นกระดี
ส่วนใหญ่นี่เป็นกระดีกระดีนานะครับ กลับไปนี้ไปทำอีกที่แตกที่แตน นะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว ไปบุกถิ่นพ่อบ้านหว่านแหเดี๋ยวพ่อบ้านหว่านแหพาไปเจอของดี
นี่
รับรองไม่มีหรอกกระดีเงี้ย
ก็สวัสดีนะครับมาสรุปผลงานของวันนี้นะครับผมกับพ่อบ้านหว่านแห แล้วก็
ครับผม
EsyFish นะครับผม เรามาดูกันนะครับผม
เรา เราเน้น เราเน้นภาคผู้เยาว์นะวันนี้ <laughs> ที่แรกเราว่าจะไปหาสาวๆหน่อยนะ กลับไปเพื่อมันปิดคิวนะครับนี่เราได้ตะโกกใจมา
ตัวเดียว
ตัวหนึ่งนะครับของใครครับ
เออมีเลยตัวเดียว
ของพี่ทอม
ก็พาพาไปล่าปลาใหญ่นะ ปลาใหญ่ไม่ได้นะ
นี่ครับ ก็ ธรรมดาครับหาปลาต้องมีได้มีไม่ได้บ้างนะครับแต่เราก็ไม่ได้แห้วนะวันนี้นะ
โอ้โห
<laughs> นี่ มันฉลาด
ดูครับนี่
อันนี้ครับไซส์นะอันนี้มีแต่ใหญ่ๆเลยนะ
มาดูเลย
เพราะว่าใหญ่ๆมีแค่นี้แหละ
อืมเท่านี้แหละ
นี่นะ
<laughs>
ก็โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง EsyFish แล้วก็ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้รับชมกันเรื่อยๆครับ
วันนี้เราไป กี่ร้อยโลพี่
ก็คือ
โอ้ยวิ่งเขาให้จะไกลอยู่ฮะสำหรับการหาปลาก็น้ำมันหมดถังอะครับผม
มันหมดถัง
สู้จนน้ำมันหมดถังอะฮะ เพื่อจะทำคลิปให้
เอฟซี
มาฝาก เอฟ ซี ได้รับชมกันเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันหายากครับปลาหายากจริง แต่เราก็พยายามจะ หาหว่านแหเพื่อจะ หาคลิปมาลงให้ทุกคนได้ชมกันครับ
หากินด้วยนะครับเพราะปลาตอนนี้แถวแถวบ้านเรานะหนองจอกไม่มีเลยนะพี่เนาะ
หายากครับ
หายากมาก
ปลากระแยงครับผม
นี่ขยงครับตัวใหญ่มาก
<laughs>
โอ้ยเย็นเฉียบเลย
เห็น
<laughs> นี่ก็บรรยากาศงาน ไม่น้อยนะเนี่ย
เย็นเย็น
นี่นี่ ปลาตะเพียนน้อย